ยังอยู่ที่เรื่องของฟุตบอลไทยกันต่อเนื่องนะครับ วันนี้เรามีรายงานพิเศษนะครับจากคุณกล้านรงค์มาโชคครับ ไปทำความรู้จักกับสโมสรคัสตอมยูไนเต็ดนะครับที่วางรากฐานในแบบญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งสามารถทำให้นักเตะไทยนั้นต่อยอดไปในระดับสูงได้ครับติดตามได้จากรายงานครับ
ก็มีเจ้าของทีมเป็นเป็นคนญี่ปุ่นนะครับเขาเป็น เอ่อตำนานคาชิมะแอนเลอร์เนี่ยเขาก็มีโปรเจกต์ว่าเขาอยากที่จะพานักฟุตบอลไทย ไปเล่นที่ญี่ปุ่นเหมือนกัน นะครับถึงแม้ว่าคุณจะเป็นทีมในทีสามแต่ถ้าเกิดคุณดีพอคุณเก่งพอ เราก็สามารถที่จะไปต่อยอดและพัฒนาน้องได้ แบบญี่ปุ่นที่เราที่เราทุกคนเนี่ยอยากใฝ่ฝันที่จะไปเล่นเนี่ย ถ้าเกิดเราไปเรียนรู้วัฒนธรรมไปเรียนรู้วิธีการพื้นฐานของ how to เป็นนักฟุตบอลญี่ปุ่นจริงๆเนี่ย ตั้งแต่เด็กๆเนี่ยจะทำให้เอ่อเขาพัฒนาได้อย่างถูกต้องแล้วก็ถูกทาง นี่คือจุดมุ่งหมายของความเป็นคัสตอมในใน เอ่อส่วนที่ทางผู้บริหารญี่ปุ่น และก็ผู้บริหารไทยมีความเห็นตรงกันครับ
นี่เป็นทีมจากระดับไทยลีก สาม ทีมแรกจริงๆครับที่ได้โครงสร้างจากวิธีการคิดแบบญี่ปุ่น เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งซึ่งสวนทางกับปัจจุบันที่มักจะเป็นการส่งออกนักเตะจากระดับสูงสุดของไทยออกไปมากกว่า โดยคัสตอมยูไนเต็ดที่ได้โทรุอาไรบะ อดีตตำนานนักเตะของทีมคาชิมะอันสเลอร์เข้ามาเป็นเจ้าของสโมสร และเริ่มต้นต้นทางแนวคิดสุดเหลือเชื่อนี้ โทรุมีเป้าหมายสำคัญกับการนำนักเตะเยาวชนไทยไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์ที่ญี่ปุ่น ด้วยการไปใช้ชีวิต ฝึกซ้อม อยู่ในวัฒนธรรมแบบญี่ปุ่นจริงๆ กับทีมในระดับเจลีกสี่ ซึ่งมันคงจะเป็นไปได้ยากกับโอกาสที่เด็กไทยสักคนหนึ่งจะขวนขวายด้วยตัวเอง แต่ที่สโมสรคัสตอมยูไนเต็ดนั้นทำให้ทุกอย่างใกล้ขึ้นและง่ายขึ้น
Depends uh, on how things go, but uh, we will at least take a few players to, to train there for one month or two weeks or something. And if the player could show themselves, then uh, we will probably sign there. But that's really up to how they perform and uh, what happens also in that team in Japan as well. So it depends on many factors, but uh, the idea is we wanna bring a Thai player every season to Japan to play there, or at least to join the training for one month or two months to get some experience and to learn the taste of Japanese football and Japanese culture. Yeah. That this project can reach the goal faster and with more talent being professional playing in Japan. Yeah.
คัสตอมยูไนเต็ดกลายเป็นทีมที่โชคดีที่กลุ่มทุนจากญี่ปุ่นเข้ามาดูแลและเป็นส่วนหนึ่ง แถมยังมีสไตล์ฟุตบอลของแดเนียล บลังโก โค้ชมากประสบการณ์ชาวอาร์เจนตินา ที่มาเติมเต็มจิตใจเด็กๆในทีมให้สู้มากขึ้น เหมือนที่เขาเคยฝ่าฟันจากระดับรากหญ้าขึ้นมาจนถึงทุกวันนี้เช่นกัน
Because uh, we have fantastic players, but also we have a group. They are they are a, they are a group of players. You know, they are even if we have individual fantastic, we have the best in the world. But when they play, when they put the the Argentina jersey, they work like a like a group, like a brothers, like a, they are together. Like I tell you before, I think the main point is the mentality. It's the mentality because from baby, there you learn to, to fight, you learn to win, you learn to, you know that you have to work very hard. For thousand kids, maybe one arrive to, to be professional player.
ในฐานะทีมข่าวโต๊ะกีฬาได้ยินรากฐานแบบนี้ก็แอบหวังลึกๆนะครับว่าสไตล์ฟุตบอลญี่ปุ่น และความเป็นนักสู้ของบอลอเมริกาใต้นั้นจะมาหลอมรวมให้กับนักฟุตบอลเยาวชนไทยได้เป็นอนาคตที่ดีกันต่อๆไปเยอะๆ ขยายออกไปกับทุกทีมในระดับรากหญ้ากับไทยลีกสามไปเลยครับ นราดลอยู่สุขถ่ายภาพ กลานรงค์มาโชคทีมข่าวโต๊ะกีฬารายงานครับ